เอาละครับกลับมาชมกันต่อครับ ภารกิจการกู้รถแบคโฮKOMATSUpc สองร้อย CE ครับ รถใหม่ยังไม่ถึงปี มาแล้วครับ ขยับตัวแล้ว ทางด้านของเจ้า XCMG เอ็กซ์ อี สองหนึ่งห้า ซี โน่นครับ ขยับตัวขึ้นแล้วครับ ก็ ช่างอุ้ยนะครับ อยู่ใกล้ๆฝั่งนู้น เดี๋ยวจะมีการ ขยับเข้ามาประชิดตัวนะครับดูแผนการไปเรื่อยๆครับ ขยับเข้ามาครับ
ไงหลังกอดเขาเลยวะ
อ่าช่างอุ้ย นะครับกำกับ กำกับอยู่ใกล้ๆครับ ทีมงานทีมงานแล้วก็ กองเชียร์นะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวรอคำสั่งจากช่างอุ้ย มีไม้ท่อนใหญ่นะครับกำลังตักขึ้นอยู่ตอนนี้ เบาๆนะครับ นี่ทำแบบเบาๆ ตักโคลนออกไปก่อน นี่ครับ ช้าแล้วก็เบาที่สุด นิ่มที่สุดเพื่อป้องกันดินถล่ม แล้วก็ ป้องกัน การจม ของเจ้า XCMG ด้วยนะครับ นี่คือมืออาชีพ ช้าๆ นิ่มๆ ไม่ให้หน้าดินกระเพื่อม โดยมีช่างอุ้ยนะครับ ประกบอยู่ ทีมงานลงไปแล้วครับ ช่างหมิงช่างโก้ช่างดอนช่างบอมช่างต้าอยู่ข้างล่าง ห้าขุนพลครับ ช่างอุ้ยกับป้าเทืองอยู่ด้านบน ภารกิจนี้กำลังพลของรถวินเจ็ดขุนพลครับ แล้วก็มี เสี่ยต๋องกับ เสี่ยอ้วนนะครับ มาเสริมทัพด้วยมา กับรถเทรลเลอร์ นะครับก็รวมๆแล้วก็ เก้าขุนพล แต่หลักๆก็คือเนี่ยครับเจ็ดขุนพล ติดเครื่องสูบน้ำครับ ขั้นตอนนี้ ใช้เวลาแน่นอนครับ พอดินทรายดูด ต้องขุด นะครับ โกยลงหลุมแล้วก็ให้แมคโครตักขึ้นขุดทางเดียวนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ดิน พังลงมาถล่มอีก แต่ว่าเราก็ทำเป็น พนังกันดินแล้วนะครับ ใช้ไม้ไผ่ใช้ ต้นมะพร้าวแล้วก็ ฟางครับ ใช้น้ำฉีด ใช้จอบขุด เปิดเพื่อให้เห็น ล้อแท็กของรถแบคโฮ เป็นงานทรหด อีกหนึ่งภารกิจของทีมงานรถวินนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ เก้า เก้า แปด เจ็ด ติดต่อรถวิน เมื่อเจอเหตุการณ์แบบนี้ โทรปรึกษา ขอคำแนะนำ นะครับหรือว่า ท่านที่อยู่ใกล้นะครับอำเภอรัตนบุรีก็ อยากจะซ่อมรถ นะครับรถยนต์รถบรรทุก ก็ไปได้เลยครับที่ บ้านยางซุมตำบลไผ่ อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ ทีมงานช่างอุ้ยนะครับติดกับโรงน้ำแข็งกิมซุนไอครับ หรือว่าอยู่ท่านที่อยู่ไกลครับก็สามารถที่จะโทร ตามเบอร์โทรนี้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ เก้า เก้า แปด เจ็ด นี่ครับพอเต็มหลุมแล้วก็ตักออกไป ตอนนี้ลากสลิงเป็นทางยาวครับ เตรียมตัวดึงท่อนมะพร้าว เอาท่อนมะพร้าวไปลองก่อน นี่ครับ ที่ถูกลำเลียงลงไปก่อนหน้านี้ก็มี อ้าวดึงแล้วครับ งานนี้ดูกันยาวๆครับ ม้วนสลิงเข้าเรื่อยครับ ม้วนไปเรื่อยๆ นี่ครับไปเรื่อยๆครับใกล้แล้วครับ ท่อนมะพร้าวนะครับ บางส่วนเดี๋ยวจะเอาไป เสียบบริเวณด้านหน้า ฝั่งของ เจ้า XCMG ครับ ป้องกันดินถล่มครับ save safety ตัวเองไว้ก่อน เพื่อความปลอดภัย ในส่วนของฝั่งของโคมาสุนะครับ ก็เริ่มที่จะเห็นตัวแล้วครับ เริ่มโผล่ขึ้นมาทีละนิด ต่อไปก็จะเป็น ล้อแท็กทั้งสองข้างแล้วครับ จะขุดจนกว่าจะเห็นตัวเฟรม เพื่อที่จะเกี่ยวสลิงกับตัวเฟรมครับ นี่คือแผนการ ละเอียดรอบคอบ แล้วก็ต้องปลอดภัยด้วยครับ ทางฝั่งของกองเชียร์นะครับ ก็เรียกได้ว่ามาทั้งหมู่บ้านเลยครับ มีร่มไม้ รองรับเป็นอย่างดีครับ นี่ไม่ได้มาเอาบุญนะครับมาลุ้นมาชม แล้วก็มาเชียร์ ให้กำลังใจทีมงานรถวินครับ สุดยอดมาก พิกัดก็หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดมหาสารคามครับ ปลดสลิงครับ นี่ครับเสียบลงไปครับ ป้องกันดินถล่ม โอ้โห กดไม่ลงเลยครับ เจอตอหรือเปล่า น่าจะเจอตอเข้าแล้วครับ กดไม่ลงเลย โอ้โห ใช้สูตรการกระแทกครับ อ่าค่อยๆลงไปทีละนิด น่าจะเจอดินแข็งครับ หรือไม่ก็เจอตออยู่ด้านล่าง เพราะว่าตรงนี้เป็นสระเก่านะครับ ตักน้ำต่อครับ ได้ที่แล้ว จนกว่าจะเห็นแท็กนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพักเบรกกันไว้ก่อน เป็นกำลังใจให้กับทีมงานครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาในช่วงต่อไปหลังจากที่ขุดจนเห็นล้อแท็กทั้งสองข้าง ตามต่อคลิปหน้า สวัสดีครับ